สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับขอพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดสมุทรปราการครับ จังหวัดสมุทรปราการเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร ใช้เวลาเดินทางไม่นานครับและมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มากมายครับและจุดที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือ วัดบางพลีใหญ่กลางครับหรือที่ชาวบางพลีเรียกว่าวัดพระนอน หรือว่าวัดกลาง ซึ่งที่นี่เป็นที่ประดิษฐานพระนอน พระพุทธรูปปางสายญาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับและที่สำคัญยังมีหัวใจพระนอนที่ถือได้ว่าใครได้มาสักการะบูชา จะได้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครับ วัดบางพลีใหญ่กลาง หรือที่ชาวบางพลีเรียกว่า วัดกลาง หรือวัดพระนอน ตามลักษณะพระพุทธรูป ซึ่ง หากเข้าไปภายในโบสถ์จะเห็นพระนอนองค์ใหญ่ ประดิษฐานอยู่ ซึ่งความยาวขององค์พระนอนตั้งแต่ปลายเกศถึงพระบาทยาว 52 เมตร 50 เซนติเมตร กว้าง 7 เมตร นับว่าเป็นพระพุทธรูปปางสายญาติองค์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในปัจจุบัน นอกจากภายในโบสถ์จะมีพระนอนที่ใหญ่แล้ว ยังมีพระพุทธรูปปางต่างๆ ให้ประชาชนเข้ามากราบไหว้ และจุดนี้ครับที่ต้องถือว่าถ้าใครมาที่วัดบางพลีใหญ่กลางแล้วต้องมา นั่นก็คือตรงชั้น 4 ของบริเวณพระนอนครับ นั่นก็คือหัวใจพระนอน ซึ่งเชื่อกันว่าถ้าใครได้มาสักการะบูชา จะถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตครับ
ไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทย
สำหรับการเดินทางมาที่วัดบางพลีใหญ่กลางนี้ สามารถเดินทางได้จากกรุงเทพมหานคร จากแยกบางนาใช้เส้นทางถนนบางนาตราด มุ่งหน้าไปทางจังหวัดชลบุรี ถึงกิโลเมตรที่ 12 ให้กลับรถ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าทางถนนบางพลีกิ่งแก้ว ประมาณ 3 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายถนนทางเข้าที่ว่าการอำเภอบางพลีไปประมาณ 1 กิโลเมตร จะถึงวัดบางพลีใหญ่กลาง หลังจากที่เราไหว้พระทำบุญไปที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บึงตะโก้ครับ ซึ่งเป็นศูนย์รวมกิจกรรมทางน้ำนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเล่น wakeboard ครับ ซึ่งจะสนุกสนานขนาดไหนเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ บึงตะโก้เป็นบึงที่นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบกีฬาทางน้ำมักจะแวะเวียนมากัน ที่บึงตะโก้แห่งนี้ จะเห็นบรรดาคนที่คลั่งไคล้เคเบิลสกี windsurf wakeboard wakeskate มารวมตัวกันเพื่อฝึกทักษะ เล่นและแข่งขันกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งบึงตะโก้แห่งนี้เปิดทำการมาแล้วหลายสิบปี ซึ่งถือได้ว่าเป็นเจ้าแรก ๆ ของประเทศไทย หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าที่จังหวัดสมุทรปราการนี้ ก็มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ด้วย ลักษณะการเล่นของที่บึงตะโก้แห่งนี้จะเป็นลักษณะการเล่นโดยมีเคเบิลสกีลากเราวนรอบบึง และที่ได้รับความนิยมมากก็เห็นจะเป็นเจ้า wakeboard กับ wakeskate นี่แหละครับ ความแตกต่างของเจ้า wakeboard กับ wakeskate นั่นก็คือ wakeboard จะเป็นลักษณะบอร์ดที่มีรองเท้ายึดติดกับบอร์ด ส่วน wakeskate นั้นจะไม่มีรองเท้ายึดติดกับบอร์ด แต่จะใช้เท้าของผู้เล่นในการทรงตัวนั่นเองครับ ส่วนคนหัดเล่นใหม่ๆอย่างผม เทรนเนอร์บอกว่าก่อนที่จะเก่งแบบคนพวกนั้นได้ต้องเล่น kneeboard kneeboard ก็จะเป็นลักษณะบอร์ดที่ให้ผู้เล่น นั่งคุกเข่า ที่ต้องเล่น kneeboard ก่อนเพราะว่าต้องฝึกการทรงตัวและการบังคับทิศทางโดยคนที่ไม่เคยเล่นอย่างผมและท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะเล่นไม่ได้ เพราะว่าเทรนเนอร์เขาจะสอนให้เราระหว่างการเล่นครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการเล่นกิจกรรมอย่างนี้นั่นก็คือเสื้อชูชีพและหมวกกันน็อกครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง กิจกรรมนี้ถือเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานมากๆครับเหมาะกับภูมิอากาศในบ้านเราเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้ชุ่มฉ่ำกับน้ำเย็นสบายและยังได้เป็นการออกกำลังกายที่ดีอีกด้วย ซึ่งผมได้ลองแล้วรู้สึกว่าผมหลงใหลกีฬาชนิดนี้จริงๆถ้ามีโอกาส ก็จะมาเยือนที่นี่อีกสักครั้งหนึ่งสำหรับการเดินทางมาที่บึงตะโก้แห่งนี้หากมาจากกรุงเทพเดินทางมาจากทางด่วนบางนาตราดให้ตรงมาที่กิโลเมตรที่ 13 ปากทางเข้าจะอยู่ขวามือเข้ามาประมาณ500 เมตรก็ถึงแล้วครับซึ่งที่นี่ต้องบอกว่าเปิดบริการทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
เป็นไงบ้างครับกับกิจกรรมที่ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดสมุทรปราการที่บึงตะโก้แห่งนี้ ผมได้ลองไป2รอบแล้ว รู้สึกว่ากีฬานี้ต้องมีการฝึกฝนครับต้องมีการฝึกฝนเพื่อพัฒนาตนเองนะครับ ต้องฝึกบ่อยๆถึงจะเก่ง นอกจากนี้นะครับจังหวัดสมุทรปราการยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวไป ซ้อมต่อครับ แล้วทริปหน้าเจอกันครับ